ต่ออายุราชการแม่ทัพภาคที่สองเพราะเขามองว่ามันจะเป็นแบบว่าม้า
ไม่อยากให้เปลี่ยนมา
ไม่อยากให้เปลี่ยนม้าการศึกค่ะ
เอ่อก่อนอื่นต้องเข้าใจว่าการต่อสู้และก็การปกป้องอธิปไตยเนี่ย มีทั้งหมดทั้งกองทัพนะฮะมีหลายๆคนเพราะฉะนั้นเรื่องการจะต่ออายุราชการเนี่ยนี่ต้องไปดูระเบียบนะครับก็ต้องไปดูระเบียบก่อนแต่ว่าทางส่วนต่างๆเนี่ยก็ยังมีท่านรองแม่ทัพมีหลายๆคนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเรื่องกฎเกณฑ์ของทางราชการในการที่จะที่ผ่านมาเรายังไม่มีนะต่ออายุราชการให้ให้ให้ดำรงต่อไปแต่ว่าถ้าต่อเวลาที่อยู่แล้วให้ต่อเนื่องเนี่ยขณะที่ยังรับราชการอยู่อันนี้เป็นไปได้ซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็ต้องให้กองทัพเขาดูถ้าเขาเห็นความจำเป็นก็คงเสนอมาแต่ว่าถ้าโดยปกติเราก็ เราก็เชื่อมั่นอยู่ว่าท่านมีความสามารถนะครับแต่ว่า ต้องพิจารณาเราให้กองทัพเป็นผู้พิจารณามา
จริงๆระเบียบของกองทัพมันมีไหมคะแบบระเบียบทั่วไปข้าราชการไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่น่าจะมี เพราะนั้นก็เดี๋ยวเป็นเรื่องกองทัพครับนะครับ
ด่วนตอนนี้นะครับคนเสื้อแดงต้องรีบแชร์นะครับเพราะว่าฟังคลิปข้างหน้าไหมคุณภูมิธรรมไม่ได้แบบว่าเหมือนที่เขาพูดว่าเออเกี่ยวกับระบบราชการอะไรเลยก็บอกว่าต่อได้แต่ว่าให้แม่ทัพส่งมาเราจะไปยุ่งอะไรเล่าถูกไหมต้องให้กองทัพส่งมาว่าเออจำเป็นไหมอะไรไหมใครด้วยกับผมกดหนึ่งนะตอนนี้ต้องรีบแชร์ออกไปนะฟังคลิปคุณภูมิธรรมแล้วรู้เลยว่าตอนนี้สื่อไทยกำลังโกหกและใส่ร้ายคุณภูมิธรรมตอนนี้คุณภูมิธรรมโดนด่าเละเทะไปหมดแล้วทั้งที่คุณภูมิธรรมไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นเลยใครด้วยกับผมกดหนึ่ง